สวัสดีค่ะ แม่บ้านบ้านๆนะคะ วันนี้แม่บ้านบ้านๆพาเพื่อนๆมาแยกหน่อนี่นะคะ เสน่ห์จันทร์ประกายดาวเนี่ยเราแยกไปแล้วนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เสน่ห์จันทร์แดงนะพ่อเนาะจริงๆแล้วมันก็คือโกเมนนะคะ เพื่อนๆเนี่ยดู เราใช้สูตรดินปลูกที่แม่บ้านเคยแนะนำไปนะคะ
ตัวนี้
แล้วหน่อของเขาก็คือเยอะอย่างนี้เลยค่ะนี่
ตัวนี้ก็แยกยาก ไอ้ตัวนี้ก็แยกยากหน่อยตัวนี้
คุณพ่อบ้านกำลังแยกอยู่เห็นไหมคะ หน่อเขาออกมาตึม
เราจะต้องใช้ไม้ต้องใช้มีด
ตึมอย่างนี้เลยเอามีดเหรอพ่อ
มันเขาไม่เปาะเหมือนตัวนั้น
เอามีดแต่แป๊บนึงนะคะ
มีดแดง
มีดแดงเนาะ เอาพ่อฮะ เปิดพัดลมน้ำไม่ร้อนนะ
เราใส่ดิน
โอเคค่ะ
เขาจะช้ำถ้าเราไปหักเขาเลยเขาจะช้ำก็ช้ำ
เดี๋ยวเขาจะฉ่ำเนาะ นี่นะคะ คุณพ่อบ้านเราพอดีเราทำงานกันตอนกลางคืนเนาะตอนกลางวันเราทำงานนะคะแล้วก็ตอนกลางคืนเนี่ยเราก็ ทำต้นไม้เนี่ยเป็นงานอดิเรกนะคะเราก็แยกต้นไม้แยกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางทีอาจจะแสงสีอะไรไม่ค่อยดีก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเพื่อนๆคุณพ่อบ้านกำลังแยก อึ๊บโอ้โหเสียงดังหักโป๊ะโป๊ะเลยค่ะ หน่อใหญ่มากนะเพื่อนๆนะดูดิเนี่ย อู้ก็คือใหญ่อะดูดิ ใหญ่เนาะเสน่ห์จันโกเมนก็คือสวยมากนะฟอร์มสวมฟอร์มดีฟอร์มสวยมาก นะคะ แล้วนี่คือก็คือประกายดาวอะ โอ้โห สวยมากค่ะนี่ นะ
บีบคอเขาจะช้ำเนี่ย
โอเคพ่อสวยมาก
ปกติเราหักเขาจะ
สูตรดินที่แม่บ้านบอกไปนะเพื่อนๆ
ปกติเราหักเขาจะเกาะแต่ว่า ไม่เหมือนกัน
อันนี้ตัดใบออกไปเลยได้พ่อ
ไม่เหมือนเลย เราจะไม่หั่นตาเนาะ เราจะเอาแบบนี้เอา
เราจะไม่หั่นตาไม่ยกยอดนะคะ เราก็จะแยกหน่อเขาอย่างเงี้ย เพราะว่าเราแบบ เราสงสารเขาเนาะ เราไม่อยากยกยอด
เป็นหน่อใหญ่ๆ
แยกหน่อเขาอย่างเงี้ยโอ้โหดูดิดูใบเขา พ่ออย่าลืมทาปูนแดงให้ครบทุกแผลเด้อ
นี่หนาพวกนี้ก็ทน
ก็คือสูตรดินเนี้ย ดีจริงๆเพื่อนๆแม่บ้านจะพาไปชม โอ้มันเข้าไปได้ไหมเนี่ย ต้นเงินไหลมาด่างเหลืองค่ะดู นะ แม่บ้านจะเข้ามา ต้นนู้นที่แม่บ้านเคยโชว์นะคะต้นเงินไหลมาด่างเหลืองอ่ะ ดูค่ะ ใหญ่โน่นใบเขาก็คือใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวมาดูต้นนี้นะคะต้นนี้พอต้นนั้นมัน work แม่บ้านก็มาทำดู นี่ค่ะ เนี่ย แล้วดูใบของเขานะคะ เนี่ย แล้วดูใบล่าสุดอ่ะเพื่อนๆดูไม่ใช่ล่าสุด ก็คือดูนี่เนี่ย อ่ะแล้วดูเนี่ย โอ้ย ใหญ่ไหม ใหญ่
ได้ไหมโอ้ เดี๋ยวของเลย
ใหญ่ดูดิ
ผมไม่ได้ลากเลยตรงนี้
เนี่ยดูดิเพื่อนๆดู
นะ สวยมาก สวย
สูตรดินนี้มันดีจริงๆแล้วมาดูเสน่ห์จันทร์บุษราคัมที่ว่าเราลองย้าย ใช้สูตรดินที่เราอันนี้นะคะ เนี่ย อันนี้ก็คือใบล่าสุดเห็นไหมคะ ดูขนาดของใบอ่ะเพื่อนๆดู ก็คือมันแตกต่างจากใบรอบเมื่อกี้เลยเนี่ยดู เนี่ยแตกต่างกันเลยค่ะฮะ แล้วอันนี้ใบนี้นะเดี๋ยวรอดูใบเข้ากลางนะ
ไม่ได้ราก
อุ้ยพ่อใบนี้ไม่ด่างว่ะหรือไง
ไม่ด่างใบไม่ใบนี้ด่างแต่ใบเก่าใบนู่นไม่ด่าง
ด่างเหรอ อ๋อ โอเคค่ะเขาแตกต่างจาก
ตรงนี้ได้รอดไหมเนี่ยมา ตรงนี้ไม่มีรากเลย
อ๋อแล้วไม่เห็นรากแล้วแยกมา
รอดอยู่มั้ง ไม่หรอกมันอยู่ในซอกหลืบมันลึก
ไม่เราไอ้นี่ดูถ้าเขาไม่มีรากเราก็ไม่ต้องแยกเขา
ไม่ใช่หรอกพ่อตัดไม่โดนรากไง
ดู
เขามีแล้วราก
เพื่อนดูดิ มันใหญ่จริงๆนะ ดูดิ อันนี้ก็คือโกเมนที่เรากำลังแยกนะคะ เฮ้ยสูตรนี้มันดีจริงๆเพื่อนๆเอาไปใช้ดูนะ
เรียบร้อย
ดีแม่บ้านก็มาบอกต่อแหละแม่บ้านไม่หวงหรอก แล้วดูเนี่ย ไหลเหลืองต้นนี้แม่บ้านก็ทำเนี่ยก็ใช้เนี่ยเอามาใช้สูตรดินเนี้ยดู จากเล็กๆเนี่ยเอาเนี่ยเอาเนี่ย เห็นไหมเห็นไหม แล้วดูนะ เนี่ยดูค่ะ ดูขนาดค่ะ เนี่ยแล้วดูความแข็งแรงของใบด้วยเนี่ย มันแข็งแรงแบบนี้มันก็ไม่ค่อยช้ำน้ำเนี่ยไม่ค่อยเป็นอะไรเนี่ยเห็นไหม ไปดูไหลขาวเด้อ ดูไหลขาวค่ะ เห็นไหม นี่ใบล่าสุด
ใช่ไหม
ใหญ่ไหม
เตรียมสูตรได้
แล้วก็คือดูใบต่อไป เนี่ย เนี่ย เล็กๆอ่ะพอมานี้ก็คือใหญ่ เนี่ยค่ะแล้วดู ฝั่งนี้ก็คือเผือก แต่คือใบของเขาก็คือเหมือนยังคงอยู่อะค่ะเขาแข็งแรงไง สูตรดินเนี้ยนะมันทำให้ใบของเขาแข็งแรงด้วย เขาก็อยู่ได้นานอะใบที่มันเผือกมันขาวมันอะไรเงี้ยมันก็คือมันก็อยู่ได้นานนะคะถ้าใบเขาแข็งแรงนะคะ โอเค เนาะเดี๋ยวแม่บ้านก็จะไปชำ ต้นไอ้ที่คุณพ่อบ้านแยกอะเนาะจันประกายดาวกับอะไรอะพ่อ กับเสน่ห์จันโกเมนนะคะ เดี๋ยวแม่บ้านจะไปชำละโอเคนะสำหรับคลิปนี้แม่บ้านก็พาชมแค่นี้ นะคะโอเคค่ะขอบคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะ ขอบคุณมากที่รับชมนะคะเพื่อนๆนี่สวัสดีค่ะ อันนี้ก็คือหน่อเขานะใบนี้นะหน่อนะเนี่ย
เสร็จเรียบร้อย
หน่อสวยมากเลยนะนี่หน่อนะ
มาจับต่อ
<laughs> โอเคค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ